สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 30 เดือนกันยายนนะครับ อย่าลืมนะครับตอนนี้ FP Markets ของเราเนี่ยเรามีในส่วนของตัวบริการห้องข่าวสารให้นักลงทุนได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะคลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ เรามาอัปเดตสถานะตลาดกันสักนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงเวลาเดียวกันกับเมื่อวานนี้เลยคือ 17 นาฬิกานะครับ ดัชนี Dollar Index เนี่ยมีการขยับปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับ นักลงทุนตอนนี้ก็ยังขึ้นอยู่เลยนะ จาก low แถวแถวประมาณ 94.239 ปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่เลยนะครับนักลงทุนในรอบประมาณ 52 สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่าแข็งค่าอย่าบ้าบางคนบอกว่ามีข่าวอะไรหรือเปล่าครับคุณ ถ้าเป็นข่าวนะครับต้องใช้เป็นข่าวภาพรวมในตอนนี้ดีกว่า ซึ่งหลังจากทำการปรับฐานในระหว่างวัน ดอลลาร์ก็ยังคงเล่นข่าวเดิมในช่วงนี้ก็คือเรื่องแนวโน้มการทำ taper ซึ่งอาจจะมีแนวโน้มว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยอาจจะลดจำนวนการทำ taper รายเดือนมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ก็เป็นได้เหมือนกันครับ แต่ว่าการทำ taper เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงเดิมนะครับที่ตลาดคาดว่าอาจจะเริ่มทำในช่วงของเดือนธันวาคมก็คือสิ้นปีนี้ครับแล้วก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในเดือนพฤศจิกายนครับทุกท่าน ตรงนี้ต้องจับตา 2 คือแนวโน้มการเร่งการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจจะมาไวกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าประธานเฟดค่อนข้างที่จะกังวลเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อจากการแถลงการในช่วงของคืนที่ผ่านมาครับมิหนำซ้ำครับคืนนี้ยังมีข่าวสำคัญอีก 2 ตัวที่นักลงทุนจะต้องเฝ้าระวังนะก็คือการประกาศตัวเลข GDP ของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งจะมีกำหนดการประกาศในช่วงเวลา 19:30 น.แล้วก็ในวันนี้นะครับผมช่วงเวลา 21:30 น.เนี่ยตามที่สำนักข่าว Forex Live มีการรายงานมานะครับทุกท่านเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาเริ่มต้นการโหวตนะจะเริ่มช่วง 10:30 น.ในช่วงเช้าของ Washington Time ก็คือ เวลาของทางวอชิงตันครับมันจะตกบ้านเราเนี่ยประมาณ 3 ทุ่มครึ่งพอดีเลยยังไงนักทุนก็ระมัดระวังการเหวี่ยงของตัวกราฟนิดนึงนะครับในช่วงประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วกันเพราะว่าการโหวตในวุฒิสภาในครั้งนี้นะครับผมก็จะเป็นการโหวตเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณของรัฐบาลสหรัฐครับทุกท่านซึ่งการโหวตเนี่ยในสภาตอนนี้นะครับขออภัยในวุฒิสภาจะต้องใช้เสียงนะครับเกินกว่า 50 ซึ่งก็คือ 60 เสียงขึ้นไปถึงจะชนะนะฮะทางฝั่งของ เดโมแครตครับซึ่งเสียงในสภาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 50 ต่อ 50 เลยเดโมแครตมี 50 เสียง Republican มี 50 เสียงเหมือนกันนั่นหมายความว่าจะต้องใช้เสียงจากทางฝั่งของ Republican ซึ่งเป็นพรรคตรงข้ามกันกับประธานาธิบดีโจไบเดนเพิ่มอีก 10 เสียงก็ต้องมาดูนะครับทางวุฒิสภาเนี่ยจะให้ผ่านหรือเปล่าเพราะถ้าหากว่าไม่ผ่านแล้วจริงๆเนี่ย อาจจะเกิดปัญหา government shutdown ก็เป็นได้เหมือนกันรัฐบาลก็จะนะครับผมไม่มีงบประมาณในการดำเนินงานต่อ แต่ถ้าหากว่าผ่านตัวร่างกฎหมายตัวนี้ก็จะถูกส่งไปยังทำเนียบขาวเพื่อที่จะส่งต่อไปยังประธานาธิบดีโจไบเดนให้เซ็นอนุมัติจากร่างกฎหมายให้กลายมาเป็นกฎหมายบังคับใช้ในทันทีเลยครับทุกท่าน ตรงนี้ต้องจับตาดูจริงๆครับประเด็นสำคัญ 2 ตัวในค่ำคืนนี้ แล้วตอนนี้นะครับแน่นอนครับว่าการแข็งค่าของดัชนี Dollar Index นะครับส่งผลทำให้ราคาทองคำของเราเนี่ยมีการขยับปรับตัวลดลงนะครับเกือบจะลงไป say hello กับ low เมื่อคืนนี้อีกแล้วนะครับแถวๆประมาณ 1,722 ครับทุกท่านแท่งเทียนปัจจุบันเปิดมาใหม่ 18 นาฬิกานี้ยังลงอยู่เลยนะครับยังไงพี่ๆนักทุนฝั่งหน้า buy ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับกว่าจะขึ้นได้นี่นะครับนักทุนใช้เวลาเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ชั่วโมงเลยแต่พอจะลงจริงๆเนี่ยแค่ 2 ชั่วโมงลงมาเกือบจะถึง low เดิมเลยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนักทุนต้องเทรดกันด้วยความระมัดระวังแล้วก็มีการตั้ง SL กันด้วยนะครับเพราะยังไงก็ตามเนี่ยหน้า sell เนี่ยยังค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะไม่ใช่แค่ว่าดอลลาร์แข็งค่าอย่างเดียวแต่รวมไปถึงยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่ก็เริ่มมีการฟื้นตัวด้วยครับก็เลยสร้างแรงกดดันให้กับ สินทรัพย์ดังกล่าวครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารสถานะปัจจุบันนะครับสวัสดีครับ